สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เลยครับนะครับวันนี้นะครับจะพามาอัปเดตสายพันธุ์ปลาต่างๆที่พร้อมจำหน่ายที่มีอยู่ในร้านนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดเรทราคานะครับว่าประมาณไหนนะครับซึ่งช่วงนี้กำลังทำการรอปลาชุดใหม่จากซาไกที่เป็น Tosai นะครับก็ตอนนี้ยังอยู่ในห้องกักกันโรคนะครับรอประมงปลดกักโรคประมาณเดือนหน้านะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวพาไปชมปลาจากซาไกที่นำเข้ามาแบบ Tosai เมื่อปีที่แล้วครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นปลาที่เหลืออยู่ณตอนนี้นะครับสำหรับบ่อนี้คือบ่อเริ่มต้น สองหมื่นห้าพัน นะครับ ขนาดปลาก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า เซนติเมตรนะครับโดยประมาณนะครับปลาชุดนี้เป็นปลาที่นำเข้ามาแบบ Tosai ปลายปีที่แล้วนะครับก็จะเหมือนกับปีนี้ครับที่นำพา Tosai เข้าใหม่ชุดนี้ก็เช่นกันนะครับสำหรับปลาซาไกที่เกรดคุณภาพสูงกว่านี้ตอนนี้ที่ร้านไม่มีนะครับเนื่องจากว่า ได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากพี่ๆน้องๆนั้นเข้ามาอุดหนุนไทยคาร์ฟด้วยดีตลอดมาทำให้ปลาตอนนี้นั้นเหลือน้อยนะครับ ก็คงต้องรอเป็นปลา Tosai ชุดใหม่ที่กำลังจะปลดกลับครับ เดี๋ยวเร็วนี้ครับปลาซาไกไซส์แปดไซส์เก้านะครับจะมาลงที่บ่อนี้นะครับ ซึ่งเป็นปลาชุดใหม่ที่เพิ่งนำเข้ามาจาก ซาไกฟิชฟาร์มนะครับเป็นปลาเกรดหลายๆตัวนั้นเป็นปลาเกรดประกวดครับนำเข้ามาสำหรับที่จะใช้ในการประกวดแต่ว่างานประกวดนั้นโดนยกเลิกไปแล้วนะครับ ก็ทุกตัวนั้นจะเข้ามาอยู่ที่บ่อสะพานแดงท่านใดอยากจะเข้ามาดูตัวจริงๆก็เดินหน้าเรียนเชิญเข้ามา เยี่ยมชมดูได้นะครับสำหรับปลาไซส์ใหญ่
ตามมาจากใน YouTube เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพิ่งเพิ่งยังไม่เคยเลี้ยงหรอกพี่เนี่ยเพิ่งครั้งแรกครับ
ครับผม
วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตปลาที่ พร้อมจำหน่ายในร้านนะครับว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้างมีขนาดไหนมีเรทราคาประมาณเท่าไหร่ ซึ่งช่วงนี้ปลาอาจจะดูน้อยหน่อยแต่ว่ายังมีปลาที่อยู่ในบ่อสต็อกที่จะทำทำการนำมาเติมที่ร้านเรื่อยๆนะครับปลายังไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะครับเรายังมีปลาอื่นๆที่ยังอยู่ในบ่อสต็อกนะครับที่ไม่ใช่ที่ร้านเรานะครับจะนำเข้ามาเติมร้านเรื่อยๆนะครับซึ่งในวันนี้ก็มีปลาที่เข้ามาเติมสต็อกบางส่วนนะครับรูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันครับ มาเริ่มกันที่ปลาวาไรตี้สุดเก๋ครับมารูเต็งซูซุยตัวนี้นะครับเป็นปลาที่มีคุณภาพค่อนข้างสูงนะครับเป็นปลาที่เหมาะใช้สำหรับฟอร์โคโชนะครับหรือว่าใช้ในการประกวดปลานะครับเป็นปลาเพศเมียที่ยังมีโครงสร้างที่สวยงามด้วยครับเป็นปลาที่สามารถเลี้ยงให้เป็นปลาใหญ่แล้วก็สวยงามได้ในอนาคตนะครับ หน้าตาจิ้มลิ้มมากครับ มาต่อกันที่วาไรตี้ไซส์ใหญ่นะครับจากสกายฟิชฟาร์มปลาชุดนี้นะครับมีขนาดที่หกสิบเซนนะครับ ห้าสิบห้าถึงหกสิบเซนโดยประมาณนะครับ โดยปลาทั้งหมดเป็นปลาจากสกายฟิชฟาร์มซึ่งเป็นหลานของเจ้า Silver Fox นะครับ ชุดนี้จะเป็นลูกของ Golden Fox นะครับ ซึ่งให้ลูกออกมาที่แปลกมากครับ มี ลูกหลานออกมาเป็นหลากหลายสายพันธุ์นะครับ มีทั้งชากอย มีทั้งคาราชิ มีทั้งที่เป็นส่วนของมัจจุบะ มีทั้งที่เป็นปลาแปลกต่างๆ เป็นปลาด้อยนะครับ ก็มีความหลากหลายดีครับ อย่างตัวนี้เป็นคาราชินะครับ ประสบอุบัติเหตุนิดหน่อยครับ หัวแตกนะครับ ชนเข้ากับ skimmer นะครับ เนี่ยครับ มีปลาที่เป็นโอ้โหตัวนี้นะครับ สวยนะครับ เป็นปลาที่เหมือนมีใส่ชุดเกราะนะครับ ส่วนชากอยตัวนี้เป็นปลาเพศเมียเสียดายนิดนึงครับ เป็นปลาตอนนี้มีอาการท้องเบี้ยวนะครับ ไข่ออกไม่หมดนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไว้แถมให้พี่น้องๆครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับปลาวาไรตี้ไซส์ใหญ่ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ปลาวาไรตี้ที่ไซส์เล็กลงมากว่านี้นะครับ ซึ่งเป็นปลาจากอุสุกะค่อยฟาร์มนะครับ เซตนี้ไซส์อยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า เซนติเมตร โดยประมาณนะครับ ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ครับ อันนี้เป็นปลาวาไรตี้สีเดียวนะครับ ที่มีอยู่ที่ฟาร์มตอนนี้ก็จะประมาณนี้ครับ มีชิโรมูจินะครับ ขาวล้วนที่เป็นกินลินนะครับ เป็นกินลินชิโรมูจิ มีชากอย มีชากอยดอย มีชากอยกินลินนะครับ มีอาก้ามัชบะ มีอาซากิ แล้วก็ อะไรครับ คินมัชบะ แพทินัม อะไรประมาณนี้ครับ ตามตามในอ่างนี้แหละครับ ก็จะประมาณนี้ เรทราคาอยู่ที่ตัวละ ห้าพัน ถึง แปดพัน บาทนะครับ แล้วแต่ความสวยของเด็กๆ แต่ละตัวอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็ข้ามมาในส่วนของ อุซุรินะครับ ตอนนี้ก็จะมีเท่านี้นะครับ ก็คือ ชิโรอุซุรินะครับ คิอุซุริ ฮิอุซุริ ก็ตอนนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ที่เห็นในอ่างนี้นะครับ ฮิอุซุริสองตัวนะครับ มีคิอุซุริสี่ตัว แล้วก็เป็นชิโรอุซุริสองตัว คุณภาพอาจจะไม่ได้สวยอะไรมากมายนะครับ ก็จะเป็นปลาเกรดคุณภาพน่ารักน่าเลี้ยงนะครับ พี่ๆน้องๆท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามหรือจะเข้ามาชมตัวจริงที่ร้านก็ได้นะครับ คิอุซุรินะครับ มีที่เป็นกิรินอยู่หนึ่งตัวนะครับ ก็น่ารักเก๋ไก๋ไปอีกแบบหนึ่งครับ ดูอย่างนี้อาจจะดู ลายตาสำหรับพี่ๆน้องๆมือใหม่นะครับ เดี๋ยวลองแยกปลาออกมาสามสายพันธุ์ให้ชมนะครับ ว่าอันไหนที่เป็นยังไงนะครับ ส้มดำนะครับคือ ฮิอุซุรินะครับ เหลืองดำคือคิอุซุริ ส่วนขาวดำเรียกว่าชิโรอุซุรินะครับ เราชอบแบบไหนก็เลือกเลี้ยงแบบนั้นครับ แต่สามตัวนี้รวมกันนะครับ ถ้าอยู่ในบ่อก็น่ารักน่าเลี้ยงไปอีกแบบครับ แล้วก็ยังมีปลาอีกสองตัวนะครับ ที่เป็นปลาวาไรตี้ อาจจะไม่ได้สวยมากมายนะครับ โครงสร้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับปลาสองตัวนี้แต่ก็มีความน่ารักนะครับ เป็นมารูเต็ง โคโรโมะครับ เหลือสองตัวสุดท้ายแล้วครับ ลองตักตัวอย่างนะครับปลาโคกุสามตัวขึ้นมาให้พี่ๆน้องๆชมเป็นตัวอย่างนะครับ พี่ๆน้องๆมือใหม่ที่เคยได้ยินนะครับว่าปลาตัวผู้เลี้ยงไม่โตนะครับปลาทั้งสามตัวนี้คือปลาเพศผู้นะครับ ตอนนี้มีไซส์อยู่ที่หกสิบกว่านะครับ หกสิบ หกสิบห้า เซนติเมตร นะครับ เป็นปลาเพศผู้ทั้งสามตัว และทั้งสามตัวนั้นเป็นปลาที่มาจากต่างฟาร์มกันนะครับ อย่างโคกุตัวนี้คือปลาจากซาไกฟิชฟาร์ม โคกุตัวใหญ่ตัวนี้มาจากซาไกคอมพานี และโคกุอีกตัวนึงนะครับที่สีอาจจะ drop กว่าเขาหน่อยมาจากโมโมทาโร่ค่อยฟาร์มนะครับนี่ครับใบ certificate โมโมทาโร่นะครับตอนที่มานั้นเป็น Tosai นะครับ ตัวโมโมทาโร่นะครับมีคุณภาพแดงที่อาจจะไม่เรียบร้อยนิดนึงนะครับ มาจากซาไกคอมพานีนะครับที่บอกว่าเลี้ยงไม่โตนะครับ ปรากฏว่าในอ่างนี้โตกว่าเพื่อนเขาเลยนะครับ ปลานะครับแต่ละตัวนั้นเราจะไปบอกว่าฟาร์มนั้นฟาร์มนี้ดีมันบอกไม่ได้ครับ เราต้องดูปลาเป็นตัวๆไปนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆมือใหม่นะครับ แต่ว่าก็ต้องดูเอเวอเรสนะครับว่าโดยส่วนใหญ่แล้วปลาฟาร์มนั้นเขาเป็นไปในแนวทางไหนนะครับ อย่างเซตนี้ก็จะเป็นโคกุจากสกายฟิชฟาร์มทั้งหมดนะครับไซส์ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า สี่สิบถึงสี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับโดยประมาณนะครับ ตอนนี้โคกุสกายที่เป็นเกรดนี้ก็จะประมาณนี้ครับอยู่ที่ตัวละ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับสำหรับปลาชุดนี้ ที่ขาดไม่ได้เลยครับสำหรับไทยคาร์ฟก็คือปลาสายพันธุ์ชวะนะครับชุดนี้เป็นปลาชวะจากอีซ่าโคยฟาร์มเป็นปลาเกรดคุณภาพที่เหลืออยู่นะตอนนี้นะครับเกรดที่ดีกว่านี้นั้นตอนนี้ที่ไทยคาร์ฟไม่มีนะครับเพราะว่าได้รับความอนุเคราะห์จากพี่น้องๆครับมาช่วยเหลืออุดหนุนไปจนหมดแล้วนะครับสำหรับปลาที่เกรดคุณภาพสูงกว่านี้ ตอนนี้ก็จะมีปลาเกรดประมาณนี้นะครับสำหรับปลาชวะจากอีซ่าโคยฟาร์มซึ่งในบ่อสต็อกตอนนี้ยังมีปลาอีกจำนวนหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมาเติมบ่อที่ร้านก็จะเป็นปลาเกรดประมาณนี้ครับอาจจะไม่ได้เท่านี้ด้วยซ้ำครับอาจจะเป็นปลาที่เกรด drop ไปจากจากนี้นะครับอย่างปลาเกรดบ่อนี้จะอยู่ที่ราคา ห้าพันนะครับ แปดพัน หมื่นสอง โดยประมาณประมาณนี้ครับไม่ไม่ไม่เกินไม่เกิน หมื่นสองพัน นะครับแล้วก็จะสตาร์ทที่ประมาณสัก ห้าพัน บาทนะครับสำหรับปลา ชวะเกรดคุณภาพนี้นะครับ ในนี้นะครับมีปลาอีกตัวหนึ่งที่ไม่ใช่ปลาจากอีซ่าครับเป็นปลาจากโอยาโคยฟาร์มซึ่งคุณภาพแดงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในใบ cer นั้นมี window อยู่ด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ได้มีทำการเก็บ window ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับสีแดงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับตอนนี้แต่ว่า pattern ลายก็น่ารักดีครับ
น้องชอ
ฮัลโหล
นี่สายพันธุ์อะไรครับปลาสายพันธุ์อะไร
เพราะว่า
สายพันธุ์ชวาน้องชอบตัวไหนที่สุดครับ ดูดิ
แล้วก็จะมีปลาที่เป็นเกรดคุณภาพที่รองลงมานะครับตอนนี้จะเป็นเซตนี้ครับที่เป็นปลาที่ก็เป็นปลาที่เกรดคุณภาพต่ำที่สุดของที่ร้านตอนนี้นะครับก็คือเป็นชวะชุดนี้นะครับเป็นปลาเกรดราคามูลค่า สองพันห้าร้อย นะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ตอนนี้มีเพียงเท่านี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวจะมีปลาชวะจากอีซ่าในบ่อสต็อกมาเติมที่ร้านอีกประมาณร้อยกว่าตัวนะครับเกรดคุณภาพก็จะประมาณนี้ครับตั้งแต่ สองพันห้าร้อย ห้าพัน ไปจนถึง แปดพัน จบประมาณนะครับประมาณ แปดพัน ไม่เกิน แปดพัน ครับ สองพันห้าร้อย ถึง แปดพัน บาท ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านครับที่ติดตามช่อง YouTube ไทยคาร์ฟตลอดมารวมถึงลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาอุดหนุนร้านไทยคาร์ฟแห่งนี้นะครับไทยคาร์ฟนะครับตั้งอยู่ที่ซอย สี่สิบ ถนนรังสิตนครนายกห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเพียงแค่ สอง กิโลนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆที่คอยติดตามบรรยากาศการจัดส่งปลาบ้านลูกค้านะครับก็เดี๋ยวผมถ้ามีโอกาสนะครับก็จะค่อยๆถ่ายแล้วก็ตัดต่อทำคลิปให้พี่ๆน้องๆที่ชมนะครับบรรยากาศของบ่อคนอื่นเนาะบางทีเราได้ดูบ่อบ้านอื่นว่าบรรยากาศเป็นยังไง ติดตามได้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ